นี่มันคล้ายกับประตูไปที่ไหนก็ได้เลยแฮะ แต่เดี๋ยวนะ มีคำเตือนด้วยเหรอ หากฝ่าฝืนจากคำแนะนำที่กล่าวมาข้างต้น ถ้ำแห่งนี้จะถล่มลงมา และคุณจะติดอยู่ในถ้ำแห่งนี้ ไม่สามารถออกมาได้ เท่าที่อ่านมาก็กดง่ายๆนี่หว่า คงจะมีพวกชอบแหกคอกเท่านั้นแหละที่จะทำพลาด จอร์จเดินตรงไปยังหน้าปากถ้ำ ยกมือขึ้นปรบมือ หลับตาแล้วอธิษฐาน นึกถึงสถานีปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่อุทยาน จากนั้นหินที่ปากถ้ำก็ร่วงหล่นลงมาทับจอร์จโดยทันที โธ่ไอ้นุชหน้าโง่ ในกฎก็บอกอยู่ว่าให้ปรบมือตอนท้ายสุด